จะมาแบบได้ดูกันแล้วเออ
เอ่อวันนี้คือตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่องานชิ้นใหม่ๆที่เราได้มีโอกาสได้ทำนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเอ่อเราสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นักแสดงทุกๆท่านนะครับที่ที่ให้เกียรติกับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะครับ แล้วก็เราถือว่าเราได้นักแสดงทั้งแบบเอ่อ เก่งๆทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็เอ่อกับในเรื่องของบทประพันธ์นะครับที่เราได้รับเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ทำเป็นละครนะครับจากบทประพันธ์เรื่องลมพัดผ่านดาวครับ ค่ะ
ค่ะกับกลับมาช่องเจ็ดครั้งนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เอ่อความรู้สึกในคราวนี้ก็จากย้อนกลับไปเนี่ยครับเราไปในฐานะนักแสดงนะคะแต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเราก็ มาในฐานะผู้จัดละครบวกกับเอ่อนักแสดงด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการทำงานอีกก้าวหนึ่งนะครับที่เราได้รับโอกาสดีๆจากทางช่องเจ็ดค่ะ
ค่ะอ่ะน้องเข้มถ้าได้ดูโปรโปรโมทก็จะเห็นน้องเข้มแบบว่าแน่นๆเลยจุกๆเรื่องนี้ไหมคะหล่อหล่อมากอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบ
ครับ ขอบขอบคุณพี่ติ๊กครับที่ตัด teaser ผมออกมาเยอะมากนะครับ ดีใจครับก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ครับแล้วสำหรับละครเรื่องนี้ตั้งแต่ในช่วงถ่ายแล้วก็จะ on air ละ ตื่นเต้นครับ
ค่ะก็ก็มีซีนกับพี่อ้ำเยอะๆแบบตามที่โปรโมทเลยใช่ไหมคะ
ครับพี่ติ๊กซ่อนฉากเซอร์ไพรส์ไว้เยอะมากครับนอกนอกจากนอกจากในนั้น
<laughs>
ซึ่งผมไม่กล้าที่จะพูดอะไร เพราะว่ากลัวมันไม่ตรง
มันเยอะ
ใช่มันเยอะมากจริงครับ
<laughs> เยอะมาก
เยอะมากจริง
ค่ะ
อือฮึ
อ่าท่านท่านหนึ่งอ่านไล่จากพี่เจี๊ยบก่อนก็ได้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจมากนะคะที่ลมพัดผ่านดาวจะได้ on air แล้วเพราะว่าเห็นความตั้งใจของคุณผู้จัดมากๆเขาดูแลทุกขั้นตอนดูแลบทแล้วก็ดูแลพวกเราที่อยู่ในกองด้วยบางทีก็แบบต้องเต้น TikTok เราก็ให้ร้องเพลงให้ทำหลายๆอย่างแต่ว่าเขาตั้งใจแล้วก็เวลาแบบมีเอ่อฉากอะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปถามเขาแล้วเขาก็จะแบบเหมือนเขา
อ่าฮะ ก็ตอบไปได้
ไม่ใช่ <laughs> คือเขาก็จะแบบเล่าให้เราฟังทุกอย่างแล้วก็
อืม
คุณติ๊กเนี่ยนอกเหนือจากเป็นผู้จัดที่ตั้งใจจะก็ปรึกษาเขาเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันได้แบบกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วก็สบายใจแล้วก็
อืม
ทุกๆคนด้วยค่ะก็จะมีตัวละครลับด้วย <laughs> อะไร
อืม อืม
พี่ติ๊กกับพี่เจี๊ยบกี่ปีคะที่แบบ
อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห
ประมาณ
ยี่สิบสิบเก้าสิบ
สิบเก้า
สิบเก้า
พูดถึงอะไร
ใช่นะน่าจะ
ปี
กี่ปี
ประมาณนั้นนะคือไม่ว่าจะจะติ๊กกับโสภินภาหรือว่าติ๊กกับพัชราภาอย่างเงี้ยคือแบบ
นะ
สิบแปดสิบเก้า
โอ้โหแบบมีแบบสิบปลายๆถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะกวนทางฝั่งสองสาวทางนี้ก่อนนะคะ
นี่สองสองสาวนี่พี่ดี้กับพี่ใหม่นี่
พี่ดีกับพี่ใหม่เป็นคะเรื่องนี้สองสาว
โอ้โห
คือแบบในเรื่องนี่คือสีสันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
มานี่เดี๋ยวมาดู
สีขนาดไหนดูปากสิคะ
โอ้
ใช่
พี่
สนุกสนาน
ดาวดาว
พี่
มาก
TikTok ประจำกองครับ
ใช่ พี่ดีนี่สีสันสุดแล้วจี๊ดสุดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในในเรื่องนะคะเป็นเขาเล่นเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
คิดดู
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ซึ่งจะบอกว่าในใน
ลุคแบบลุคนี้เลยใช่ไหมคะลุคสวย
โอ้ยหนักกว่านี้ค่ะ อันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอันนี้แบบว่าแค่แบบว่าเอ่อของโชว์นะ ของจริงอยู่ใน store อีกเพียบค่ะ
นี่
คือในเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วตัวละครที่ที่พี่ดีเล่นเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่พี่ดีเล่นเนี่ยก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นใคร
ใช่ไหมคะ
แล้วก็รวมถึงในในทุกๆคนด้วยนะครับ คือเรารู้สึกว่าเออเรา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 
ใช่ค่ะ
cast คนที่แบบได้เหมาะกับกับตัวละครนั้นๆ มากเลยอะ
ดีใจค่ะดีใจ
คนคนทางฝั่งน้องมิวบ้างเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับผู้จัดสุดหล่อ
ครับ เขินเขินครับเขินเพราะว่าต้องเข้าซีนกับพี่ติ๊กค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยเขินแล้วก็ตอนแรกก็เกรงด้วย คือไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเป็น
เขินบทหรือว่าอะไร
เขาเป็นพระเอกของประเทศไทยผมต้องเข้ากับเขาผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงดีตอนแรกครับแต่พี่ติ๊กเขา nice มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าโดนสั่งมาไม่ให้พูด
ครับแต่แต่ตอนนี้ติ๊กเริ่มเขินแล้วฮะ
อ่ะน้องๆทางเซตนู้นเป็นไงคะร่วมงานกับโอ้โห
ค่ะ ก็วันแรกจำได้เลยว่าโทษนะคะ ตอนแรกจำได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจอทั้งพี่อ้ำพี่ติ๊กแล้วก็พี่ทุกคนในกองก็คือ มีแต่ตัวใหญ่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย แล้วก็หนูจะเป็นเลขาของพี่ดี้ค่ะ การแต่งกายแล้วก็สีปากท่าทางอะไรอย่างงี้ก็จะคล้ายๆกัน
หน้าก็เริ่มคล้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เอางั้นอ้ำเป็นเลขาพี่พี่ก็ขายอ้ำเด็
เอาแน่นอนเดี๋ยวจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอยู่ในวงการนี่มาชาติเศษแล้วนะคะ ไม่เคยได้เจอทั้งตัวจริงอ้ำนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้เล่นละครร่วมกันเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะพี่ติ๊กเรียกมาเล่นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เจออ้ำค่ะ ตัวเป็นๆแบบดีใจมากเลยนะคะ อึ้มได้เจอกับอ้ำแล้วก็แล้วอึ้มกับอ้ำก็เข้าฉากกันตลอดเลยอะค่ะแบบมีความสุขมากขอบคุณนะคะ ที่พาให้มาเจออึ้มกับอ้ำได้มาเจอกัน
ค่าตัวไม่อยากได้เลยเนี่ย
อันนี้ก็เกินไปนะเพื่อน
อ่ะน้องตอนนู้นเป็นไงบ้างคะก็พี่โน้ตด้วยเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
สบายครับเด็ก
นี่นี่ต้องบอกว่านี่ทั้งเอ่อสาวแบมนี่นะครับก็ถือว่าแบบพลิกบทบาทนะฮะอ่า
ค่ะ <laughs> ก็จะในเรื่องก็จะค่อนข้างแตกต่างกับตอนนี้นิดนึง แต่ว่าตั้งแต่แรกที่รู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้ก็คือเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ คือตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้ว่าแบบมีพี่อ้ำแล้วก็มีพี่ติ๊กแล้วก็มีเข้มอีก แล้วก็บรรยากาศในกองก็ค่อนข้างสนุกค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
เอ็นดู
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่โน้ตพูดนิดนึงก็ได้
พี่โน้ตออกจากพี่โน้ตนี่ออกจากป่ามาให้เลยนะฮะ
คำถามคืออะไรครับ คุณแจ็คกะลีนครับ
ค่ะพูดชื่อด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ร่วมงานกับพี่ติ๊กเป็นไงบ้างคะแบบ
สนุกมากครับ ดีครับ ได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์หลายท่านเลย ตื่นเต้นครับ ผมน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวครับ เราเล่นครับคือคือดีมากๆครับ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งว่า part ผมมันจะเหมือนไปอยู่ในอีก location ไม่ค่อยได้เจอใครครับ แต่รอติดตามผลงานทุกคนครับ
เรื่องนี้มีแต่หนุ่มหล่อ
อันนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กเจ้อีกคนนึงมีเด็กเจ้อีกคนนึงอ่า
เด็กบ้านพี่ติ๊กเลย
ๆมาตรงนี้เลยค่ะ
อ่าเด็กเจ้อีกคนนึงค่ะ
เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยลูกลูกนะคะเอาเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับทีมแบบเป็นโปรเจกต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบเราเคยดูเขาผ่านทีวีหลายๆท่านนี่ครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามละครด้วยนะครับ
เป็นไงเป็นไงบ้างคะพี่ดี้เป็นไงบ้างคะน้องเขาแววจะดังไหมคะ
โอ้โห อันนี้แน่นอนเลยค่ะนะคะเกณฑ์นอบน้อมถ่อมตนอุ้ยยังหวานอยู่เลยนะคะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอย่าแบบว่าอนาคตรุ่งเรืองแน่นอน เรื่องนี้ต้องเรื่องเลยค่ะ พระองค์พระเอกเนี่ยอุ้ยนะน้องเข้มน้องเข้มเนี่ยโอ้ยไปกองทีไรแล้วป้าก็กระชุ่มกระชวยโอ้โห
แก้วใส่ลูกเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้อ่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้ได้เล่นเป็นเลขาพี่อ้ำค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเจอพี่อ้ำเหมือนกันเคยเห็นแค่ผ่านๆแต่ไม่เคยคุย พอมาเจอพี่อ้ำพี่อ้ำก็แบบจำได้ ก็ก็ดีใจค่ะ แล้วที่ดีใจที่สุดก็พี่ติ๊กเพราะหนูอ่ะเคยเจอพี่ติ๊กตอน สิบสอง แล้วพี่ติ๊กจำได้
ใช่
ตอนนั้นพี่ติ๊กเล่นบวงสรวงหนังพร้อมกันค่ะ แล้วพี่ติ๊กจำได้ว่าพี่ติ๊กอุ้มแล้วเป็นเด็กตลาดใช่แล้วตอนนี้พี่ติ๊กจำได้หนูก็ดีใจมากเลย แล้วก็แบบมีความสุขสนุกสนานค่ะอยู่ในกองถ่ายพี่อ้ำก็เลี้ยงดี พี่ติ๊กก็ชอบแบบมาถามคำถามแปลกๆกับหนูตลอด
คำถามแปลก
แบบว่าหนูชอบอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบน่าจะอยากรู้ว่าทุกคนแบบมีความสุข happy ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ เพราะว่ามันสนุกมันน่ารักมันกลมกล่อมค่ะ
ไหนๆพูดถึงพี่อ้ำให้พี่ติ๊กเป็นตัวแทนนะพูดถึงความน่ารักของอ้ำพัชราภาเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะกลับมาในรอบนี้
ก็ผมรู้สึกว่าอย่างพัชราภาเนี่ยครับเราได้เจอกัน เอ่อเมื่อก่อนหน้านั้นนะกับตอนนี้เนี่ยผมว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของเอ่อมิตรภาพต่างๆ แล้วก็ การพัฒนาการเรื่องฝีไม้ลายมือของการทำงานของเขาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยโหคืออ้ำเล่นดีมากนะครับพัชราภาเล่นดีมาก นะครับต้องแบบสุดยอดเลย
ให้ให้ผู้จัด spoil นิดนึงแล้วกันค่ะแบบมันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลงคะ
เออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วก็เราจะให้สไตล์ของละครเรื่องนี้ว่าเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทันสมัย กับกับเหตุการณ์กับคนในยุคสมัยนี้นะคะแล้วก็ เราคิดว่ามันเป็นความรักที่ไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ว่า เราจะเลือกอะไรแบบไหนมากกว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับแล้วก็แต่เรื่องความรักนี้เนี่ยมันมี ปัจจัยหลายอย่างเป็นตัวที่ เอ่อจะเข้ามาในส่วนของชีวิตของเขาในเรื่องของสังคม ครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆ ซึ่งปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรับฟังหรือว่าเราจะเดินตามทางที่เราต้องการนะครับเป็นเรื่องความรักครับ ลมพัดผ่านดาวก็คือในเรื่องลมก็คือวายุนะครับ ดาวก็คือดาราชาก็คือพัชราภา ครับ
ค่ะก็ฝากฝากถึงแฟนๆก็ได้ค่ะเริ่มตอนไหนเป็นเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่องเจ็ดด้วย
อ่าเป็นครั้งแรกนะครับเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่อง เจ็ด ที่ตอนนี้เนี่ยจะออกอากาศในทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ผมคิดว่าเวลาที่ออกอากาศเนี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังพอดี ดูแล้วกำลังแบบอืมกำลังอิ่มนะครับแล้วก็จะได้ติดตามต่อในวันต่อๆไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับนอกจากนักแสดงแล้วเนี่ยครับผมเองก็ต้องเออขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับเอ่อขอบคุณทางช่อง เจ็ด ขอบคุณทีมงานที่ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับผมในคราวนี้นะครับ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นเป็นผลงาน ชิ้นนี้ได้นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทุกๆคนจะได้ชมแล้ว ก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับการรับชมลมพัดผ่านดาวค่ะ
เริ่มเริ่มวันที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เริ่มวันที่ หก กันยายน
ตอนแรก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตอินเสิร์ตแป๊บนึง
ถามถามว่าเข้มเจออ้ำยังไง
ถามอยู่ว่าใครหล่อที่สุดในเรื่องก็ไม่กล้าถามเลยพี่
ให้คะแนนไม่ถูกเลยอ่ะ
พี่ดีว่าใครหล่อสุดอ่ะ
ไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์เจ๊งเลยอ่ะมือ ต้องขอ ต้องขอดูรอบ